สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พามาชมตลาดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์วันที่สิบสี่นะครับวันนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมาชมราคาควาย ตัวดีๆงามๆครับ หาได้ตามสั่งคนที่ยังไม่มีเวลามาเข้ามาซื้อที่ตลาด เข้ามาเลือกที่ตลาดเองสามารถสั่งได้ครับ ใครราคาใด สั่งมาได้ครับคุณ พาควายครับเป็นนัดที่สอง ต่อมาคนก็เริ่มคึกคัก หลายขึ้นครับ แม่สาวครับผม สั่งได้ครับผู้ใดอยากได้ตัวใด สอบถามเข้ามา งามๆครับ สาว นี่แม่สาวได้ครับเรื่องลูกสาวแม่แม่ลูกสาวน้อย เปิดทุกราคา งามๆครับตัวดีๆ ควายใหญ่ควายงามควายไทยควายพัฒนา ตัวดีๆครับ เลยอยากได้ไปพัฒนา นะครับเขาตัวดีๆครับ มักตัวใดชอบตัวใดสั่งได้ เลือกซื้อได้ครับ ตัวใดร้อยใดสั่งมาเลย อืมใหญ่ๆงามๆครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าอยู่ครับ
สิบสาม
งามๆครับงามๆ
เจ้าขึ้นผู้เดียวเนาะมันสวยๆเลยไปหา
มันได้จักเดือนเพิ่ง
มันก็นี่ดูครับเพราะท่าน เดี๋ยวมันส่งกัน
ฝากติดตามชมได้ครับฝากสั่งได้เลยครับตัวใดสนใจตัวใด สั่งมาได้ครับพ่อแม่พี่น้อง ครับสวัสดีครับ